นะถ้าแนะนำกลัวเอาไปผสมกัน ก้อนหนึ่งใช้กับหน้า ก้อนหนึ่งใช้กับตัวก้อนวะ
เออ ก็ได้นะแม่นะ
คือจริงๆหมายถึงว่าบางคนแบบเฮ้ยเอาไปถูตัวแล้วไปถูหน้าว้ายไม่ได้
เออ
งั้นก็ซื้อไปเลยครับบอกเลยว่าเซตนี้คือ 99 คุ้มมาก คือบางคนเนี่ยซื้อไปเป็น
ใช่ค่ะ
10 เซตซื้อไปเผื่อเลยเพราะว่าต้องบอกว่าโปรไม่ได้มีตลอดนะครับทุกคน
ใช่
ใช่ วันนี้คือคุ้มค่ามากคือต้องบอกว่าโปรจาก First เนี่ยแทบทุกโปรเลยคือเป็นโปรที่จริง แล้วก็บอกเลยว่าคุณภาพของนะครับ ดีจริงไม่แบบว่าไม่อวยไม่อะไรนะ คือใช้ด้วยความแบบอ่ะอย่างต้องบอกว่าแม่ผมมาสั่งกูต้าวิงที่เป็นโลชั่นไปด้วย หรืออะไรก็ตามแม่ผมก็ใช้
อาร์ต
วันนี้อยากจะแนะนำยังไงไอ้แม่บอกเองเลยนะแม่ก็สั่งเออจริง ๆ แม่สามารถให้ผมเนี่ยมาขอจากเฟิร์สได้นะ แต่ว่าแม่สั่งเองเลยนะ อ่ะคุณมีอะไรจะพูด
คุณแม่คะวันนี้ขอยก มงกุฎให้คุณแม่เลยนะคะ ที่คุณแม่มาสั่งกูต้าวิงของน้องเฟิร์สไปใช้นะคะ จะบอกก่อนเลยว่าจริงๆเนี่ยลูกชายของแม่เนี่ยก็สามารถมาขอได้นะคะ เพราะลูกชายของแม่เนี่ยขี้ขอเหลือเกินนะคะ คือมันจะทำอะไรมันก็ งงไปหมดนะคะแม่จริงๆจริงๆแม่ให้ลูกชายแม่มาขอก็ได้นะคะ แต่ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่แม่ เข้ามาซื้อของของหนูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตะกร้าหมดแล้วยังไงดีคะ
ตะกร้าหมดเพิ่มสิครับ ลายนี้มันจะไปพอได้ไงต้องเพิ่ม